เนี่ย คิงไหลถึงหรือเปล่า โอ้โห ตามด้วยแหม่ม นี่ต่อด้วยคิงแบบนี้สวย วายแถวสี่ได้ใช้หรือเปล่า มับเขาให้ โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
สวัสดีเช้าวันจันทร์จ้า วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะจ๊ะ พกทุนมาสองร้อยสี่สิบบาท ไม่มากไม่น้อยนะ เบ็ดสามรัวๆไปเลย โอ้โห มาถึงก็เขียวเลย หูยหน้าแดง เอ็ด สวย ยังไงเขียว ถ้าเล่นเบ็ดสามต้องเปิดออโต้เท่านั้นนะ นางมาดีมากช่วงเนี้ย เออ สวย คิงรวย เออ วายช่วย ต่อเปล่า หน้าม่วงไปดิ สิบ ไหลแถวสอง สวย วายแถวสี่ไม่ได้ใช้ โอ้โห super mega ไปก่อนเลย มี bet สามนะเนี่ย คิงไหลถึงหรือเปล่า โอ้โห ตามด้วยแหม่ม นี่ต่อด้วยคิงแบบนี้สวย วายแถวสี่ได้ใช้หรือเปล่า มับเขาให้ โอ้โห เอ็ดหมดแพงเลย แม่เจ้าเว้ย โอ้โห อันนี้ก็เล่นประมาณบ่ายสองโมงนะ โอ้ยวายสามสี่ห้าไม่ได้ใช้ เสียดายอ่ะ สวย ต่อ โอ้โห หน้าฟ้า ช่วงนี้ฟ้าเขาตกบ่อยมากเลยนะ ลองปิดออโต้ดูหน่อยสิ จะเป็นยังไง เออ ได้อยู่ คิง นั่นแหละ ต่อเปล่า โอ้โห ยังมีต่ออีกเนาะ มองไม่ทัน มับเขาให้ วายแถวสามช่วยยังไง สวย เขียว โอ้โห ช็อตนี้ มีแต่ตัวแพงๆอ่ะ โอ้โห โหดเกิน อะไรของสาวเนี่ย โหดมาก สวย ช่วงนี้นางให้แต่ตัวแพงเลย โอ้ยเขียวช็อตนี้ วายหน้าม่วง นั่นแหละ โอ้โห คิงรวย หน้าทองหน่อยไหมล่ะ หน้าทองแถวแรกหน่อยไหมล่ะ อยากเจออ่ะ โอ้โห ไม่มาไม่เป็นไร มาเปล่า สวย โอ้โห ได้เจอตัวแพงก็ภูมิใจละ Super mega หกร้อยเจ็ดสิบสามบาท โอ้โห ก็ย้ำกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ ยังอยู่แค่ bet ห้าเองนะเนี่ย ยังไง ไหลต่อเปล่า นั่นแหละ เอา เอา สวย โอ้โห หน้าม่วง ต่อด้วยฟ้า โอ้โห ตามด้วยสิบ โอ้โห อย่างสวย ต่อด้วยเอท อือหือ คำไหนคำนั้นจริงๆเลยนะ โอ้โห จบเลย คูณสิบแล้ว ยังไง อื้อหือ คิงรวยต่อ ต่อปะเนี่ย เอายังไง ขอต่ออีกสักนิดนึง ขออีกนิดนึง อีกนิดนึง ยังไง scatter โอ้ ตั้งแต่เข้าเกมมายังไม่เจอ scatter เลยนะ หมุนไปได้ยี่สิบสามสิบทีแล้วเนี่ย สวย นั่นแหละ โอ้โห ตามด้วยอะไรอ่ะ โอ้ย ช่วงนี้วายเขาลงถี่มากเลยอ่ะ โอ้ สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ดีกว่า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วบาย